ขึ้นประมาณเมตรกว่านะครับเนาะ ขึ้นเมตรกว่าประมาณนี้ถ้าผู้ใดมีบริเวณหลายๆนะครับอาจจะเป็น80 เมตรถึง100 เมตรก็ได้นะครับ ถือว่าเป็นมีเนื้อที่หลายนะครับ อันนี้เฮากะเฮ็ดข้อ ประมาณ1 เมตรกว่านะครับจากการสร้างขึ้นมีต้นไม้ใหญ่
พืช5 ระดับก็จะมีพืชไม้ยืนต้น มะกะนียางนานะครับ ไม้ระดับกลางก็จะเป็นไม้ผลคือมะม่วงครับ ไม้ระดับกลางก็จะเป็น มะละกอ ไม้ดินก็จะเป็น แมงลัก สะระแหน่ ใต้ดินก็เป็น ตะไคร้ แล้วก็ขิง
ครับผม
ของไส้ไก่ก็จะทำเป็น หลุม ขนมครกอยู่2จุดก็คือจุดตรงนี้แล้วก็จุดด้านนู้นนะครับผม ฝั่งนี้จะเป็นที่สูงเราจะทำฝายกั้นน้ำไว้1จุด ก่อนน้ำที่จะไหลลงมาถึงหลุมขนมครกจุดที่2ก็คือจุดตรงนี้เราก็จะทำเป็นฝายทดน้ำครับแล้วก็มีสะพานข้ามหินทิ้งสูงขึ้นมาหน่อยครับ ฝายหินเพื่อชะลอการไหลของน้ำครับ
นี่เป็นสะพานใช่ไหมครับ
ครับผมเป็นสะพาน ครับในพื้นที่ตรงนี้ก็เราก็จะหว่าน เม็ดพันธุ์ข้าวเม็ดข้าวแล้วก็ปอเทืองครับแล้วก็คลุมด้วยดิน คลุมด้วยฟางครับคลุมด้วยฟาง ครับความหนาก็ประมาณ1ฝ่ามือครับ
ครับผม การปลูกของผมนะครับเนี่ยอันนี้ทางทิศเหนือนะครับทางทิศเหนือทิศใต้ทิศตะวันออกทิศตะวันตกนะครับเนาะทางลมส่วนมากขันนาน้ำลมสีมาทางทิศเหนือตะวันออกเฉียงเหนือนะครับแต่สีมาทางพีครับ มาทางพีนะครับผมสิปลูกไม้
ยางส้มสวนเนี่ยหนียางมาหนีแม่นบ่ค่ะแล้วก็ยางเอามานี่ถนนพวกหนูค่ะหนูเอาไม้ยูคาเนี่ย
อันนี้ถนนบ่เนี่ย
บ้านเฮาเอิ้นขัวแม่นบ่สะพานอะไรแม่
สะพานบ่
บ้านเฮาเอิ้นขัวแม่อาจารย์ค่ะ
ครับผมขวา
ค่ะโบราณในเฮียนหนูคนโบราณเด้
ถ้าเดี๋ยวจะคน
ค่ะ ก็ให้ย่างถ้า
ถ้าเดี๋ยวจะมาคน
ขี่รถแม่นบ่ค่ะ
ครับมื้อนี้เฮาก็เป็นกิจกรรมของการ หาอยู่หากินนะครับหรือเป็น ในเรื่องของวิชา team building นะครับในการหาอยู่หากินเป็นการจำลองสถานการณ์ของการเกิดสภาวะวิกฤต แล้วเฮาจะสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้จังไดภายใต้สภาวะวิกฤตนั้นนะครับซึ่งอาจจะเกิดขึ้นจริงในอนาคตนะครับซึ่ง ในพื้นที่โคกหนองนามีทรัพยากรมากมายหลากหลายครับที่จะสามารถ เฮ็ดให้เราสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ นะครับซึ่ง มื้อนี้ ครัวเรือนต้นแบบก็ได้ สถานการณ์จำลองหลายๆสถานการณ์นะครับ โดยที่วิทยากรได้สมมุติเหตุการณ์มาหลากหลายนะครับ ซึ่งเรื่องของ การ เกิดภาวะข้าวยากหมากแพงนะครับเรื่องของทรัพยากรที่มีจำกัดจะมีการบริหารจัดการอย่างไรนะครับที่นี่ก็จะให้ครัวเรือนเป้าหมายที่เขาร่วมโครงการในการอบรมรุ่นที่3เนี่ยนะครับได้ฝึกปฏิบัติแล้วก็ หาอยู่หากินในสภาวะวิกฤตที่เกิดขึ้นนะครับก็คือ วัตถุประสงค์ของโครงการในกิจกรรมในมื้อนี้นะครับ
ครับ
เดี๋ยวพี่ ต้น อันนี้ข้าวสามกษัตริย์
เข้ามาเลย
ข้าวสามกษัตริย์ ข้าวตัวนี้เป็นข้าวสามกษัตริย์เวลาเราหุงข้าวเขาเรียกว่าอะไรข้าวหุงแบบนี้ หุงแบบโบราณมันจะมีแบบเป็นแบบนี้นะครับหุงเป็นน้ำก็คือชั้นล่างจะเป็น ข้าวไหม้ชั้นกลางจะเป็นข้าวที่กำลังสุกพอดีชั้นบนก็จะเป็นข้าวแข็ง เขาเรียกว่าข้าวสามกษัตริย์นะครับผมตัวนี้
โอเคครับ
อร่อยมากนะครับก้นตัวนี้
โอเคครับผมครับ ทำอะไรครับ
กำลังจะทอดไข่ค่ะ หาแนวมาเรียกไข่ หาแนวมาเรียกไข่
เป็นอย่างนอกครับสีแดงอย่างนี้เพราะว่ากับปีเยอะว่าไข่หมดเลย ก็บอกกับครูนะครับว่าอย่างนะครับคือเปลี่ยนแล้วครับ
โยมโลกเย็น